สวัสดีครับเพื่อนๆเศร้าเลี้ยวเฟซบุ๊กเคเตอร์ทุกคนพบกันเช่นเคยครับมื้อนี้เป็นเสาร์วันเสาร์ครับวันที่เก้าครับ อ่าก่อนสิเขาทำงานทำการบ่าวทองกะต้องมาทักทายเพื่อนๆเอาสคริปต์ส่งพี่มักเพื่อเป็นการบ้านก่อนครับมื้อนี้โรงงานยศครับโรงงานยศเป็นเสายศครับพี่น้องเสาเว้นเสาเสานี่เสายศครับพี่น้องมามากินข้าวเช้านำกันครับเมนูมื้อนี้ก็มีอ่า ก้อยเห็ดปวกไก่น้อยครับเพื่อนๆบ่าวทองไปเก็บเอาอยู่เกาะกลางถนนครับพี่น้องอยู่ใต้ต้นทองอุไรออกหลายครับพี่น้องโอ้ยหลายครับเห็ดปวกไก่น้อยครับน่ากินวะครับอ่า อันนี้ หนังไก่ครับพี่น้องย่างซื้อเพิ่นมาครับ ข้าวเหนียวสามห่อครับเพื่อนๆแค่นี้ก็อิ่มแล้วครับ คำสอง เห็นบ่ ไก่ครับ ตรงนี้ครับข้างหลังก็เป็นโซน บอนสารตายายครับ ข้างหลัง บรรยากาศดีต้นไม้ร่มรื่นนี่ครับพี่น้อง อ่ะคำสุดท้ายปิดคลิปครับ มาท่องไปขอตัวกินเขาก่อน ก้อยเห็ดปวกไก่น้อยครับ